เจอบาลีเลยเอามือเสียด้วย
อ๋อ ครับผม
แฟนคลับฉลามไปเยอะเนี่ยพี่
อันนี้ขอท้าเจอเองเลยนะพี่
ใช่ครับ
ครับผม
ตอนแรกเดี๋ยวคราวหน้าเจอบากีครับ
ได้ครับผม
งานน้องๆกันเล่น
ครับผม
โอเคนะฮะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Fight สัญจรนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วงเวียนบางแสนนะครับซ้ายมือชื่ออะไร
กอฟปี้ครับผม
กอฟปี้ขวามือชื่ออะไรครับ
ฉลามครับ
ฉลามมาจากไหนฮะ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีได้ข่าวว่า รองานนี้โดยเฉพาะเพื่อมาร่วมสนุกเลย
อยากเล่นกับ Mister Fight ครับ
ก็วันนี้เจอในกติกาสากลหนึ่งยกสามทีทำไมถึงเอ่ยชื่อเขาฮะ
ตัวผมเล็กครับหา weight ใกล้ๆเนี่ยครับ
โอเคก็ติดตามเขาอยู่เนาะ
เยอะแยะเลยนะพี่เวทใกล้ๆอ่ะ
สากลสามยกเอ้ยหนึ่งยก
โอ้สามยกผม
สามนาทีนะไปเข้ามือครับผม
มีแต่คนบอกว่าฉลามมาของจริง
Ready Ready Fight
โอ้ย
ไอ้ก๊อฟตรงเนี้ยถ้าแรกก็ได้เลยเขาไม่หนีมึงอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่คุยกันไม่คุยกัน ไปจีบกันทีหลัง
โอ้ย
ปักหลักเลยพี่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้ก๊อฟเน้นลำตัวเขาเป็น เน้นลำตัวก๊อฟ
แรกเลยแรกเลยครับชวนทะเลาะแล้วแรกเลย
เน้นลำตัวต่อยหัวเขาไม่โดนหรอกตรงเนี้ย เน้นลำตัวก๊อฟลำตัว ลำตัวลำตัวเล่นเล่นลำตัวพอแล้ว หัวเขาไม่นิ่งอยู่แล้ว
หนึ่งพัน
เขาต่อย ไอ้ก๊อฟอย่าเล่นลำตัวเขา
เจอคนแก่เป็นมวยมึงได้คอนเทนต์เลย
ไอ้ก๊อฟอย่าเผลอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคนแก่นวด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยตอนรุ่นพ่อนวดโดนพ่อโตไปดิโตไปดิไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย
เล่นตัวเล่นตัวต่อยหัวเขาไม่โดนหรอก
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเขาคือใครดีกว่า
โอ้ย
เขาคือฉลามขาวชลบุรีครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เจ็บมือเจ็บข้อมือเจ็บ
ไอ้เหี้ยแพ้น็อกเลยแพ้น็อกเองแพ้น็อกเนี่ย เอาให้ไหว เจ็บมือก็แพ้น็อก
เขาใหญ่ ไม่เบาเนี่ยฉลาม
จริงเฉย
ก็มือโซน
แกเป็นใครวะ
ได้พี่บอกได้
เยอะด้วยเนี่ย
เต็มที่พี่เต็มที่เลยพี่เลย
ชกไม่เบาไม่เบาไม่เบา
ไม่เบาเฮ้ยครับ
เอาเลยพี่
ดูหลังเสื้อมึงด้วยเขียนว่าอะไรดู
เขาบอกว่าชลบุรีไม่มีดีแค่
โอ้ยโอ้ย
ไอ้กอล์ฟเล่นเป้าใหญ่
โอ้ย
สุดท้าย
ไอ้กอล์ฟเล่นเป้าใหญ่
ไล่คืนไล่คืนครับโดนไปเยอะไล่คืน
เขาแอบมาตบตูดมึงอะเสียของ
โอ้ย
รับเป้าใหญ่
โอ้ย
เป้าใหญ่
ปังปังเลย
เป้าใหญ่
ปังปังเลยปังเลย ปังเลย
ออกเลยครับออกเลย
โอ้ยโอ้ย
บล็อกหน่อยบล็อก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 หน่อยบล็อกหน่อยเอาบล็อกแน่นๆไว้
การให้เกียรติคู่ต่อสู้คือการเอาจริงฮะ
เอาดิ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 ขึ้นบนดิครับ
thirty second
สามสิบวิสามสิบวิ
ลงล่างขึ้นบนเออนั่นแหละนั่นแหละลงล่างขึ้นบนนั่นแหละ
โอ้ย
เอาลงล่างขึ้นบน
ไล่หน่อย
โอ้ย
ไล่หน่อยตาม
โอ้ย
ไล่หน่อย
บล็อกด้วยบล็อกด้วย
โอ้ยโอ้ย
ไล่หน่อยไล่หน่อย
โอ้ย
ไล่หน่อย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 เร็ว
สิบ
สิบวิ
เก้าแปด
เร็วเร็ว
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องหน่อยกล้อง ชื่อคลิปนี้ครับ อันนี้ไม่ไม่ปลอมตัวเป็นคนแก่นี่ไม่ต้องปลอม นะโดนรุ่นพ่อตบคลิปนี้ครับผมบอกเลยเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอายุเท่าไหร่ฮะ
สี่สาม
สี่สิบสามอายุเท่าไหร่
ขอโทษพี่ผมพี่ยังไม่ได้แก่หัน
สี่สิบแปด ยี่สิบแปดสี่สิบสามห่างกันสิบห้าปี
สิบห้าปี
มีอะไรจะพูดไหมฮะ
อ่ะไม่มีอะไรพูดเขาเก่งครับผม
เก่งเก่งโห
ตอนแรกตอนแรกผมก็แล้วผมกำลังจะบอกว่าไอ้ก๊อฟเบาๆนะเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ก็ไม่ไหว
เขาเป็นนักมวยพี่
หันไปทีไอ้เหี้ยก๊อฟโดนต่อยหัวสั่นเลย
เจ้าของ
น้อยอย่างน้อยอ่ะเขาเป็นเจ้าของยิมนะแต่ผมอ่ะ ผมกล้าลงกับนักมวยทุกคนที่เขาได้เขามาขอ
วันนี้คือก๊อฟข้อมือเจ็บ เพราะว่าชักชักว่าวบ่อย
ไม่มีข้ออ้างเรา ไม่มีคำว่าเจ็บพวกเราอ่ะเข้าใจป่ะเดี๋ยวหาว่าอ้างต่อยเต็มที่วันนี้มัน
โอเคครับผม
ก็เลิก
พี่เขาเก่งจริงพี่เขาเก่งจริง
ก็เลิกแล้วทีเดียวคอนเทนต์ชักว่าวอ่ะ
ขอบคุณครับเจอกัน
สุดยอดครับพี่
เจอกันงานหน้าครับ
ครับผม
โอเคครับ ไป